เอ เอส เอ็ม อาร์ wosado wosado ไปกันค่ะทุกคน ด้านหน้าเหมือนเราเอาอายแชโดว์มาทาไว้เลยค่ะทุกคน มันเงามาก ไปกันต่อ เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่น่าจะรอดนะคะทุกคน เปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็นี่เลย มันจะมีที่ปิดนะคะ คือที่ปิดเขาทำน่ารักมากนะคะ มี contour มีอายแชโดว์นะคะ คือเขาเขียนบอกด้วยอะ ถ้าดูจากแผ่นใสๆที่เขาเขียนเมื่อกี้ สี่หลุมตรงนี้คืออายแชโดว์นะทุกคน
เอานิ้วถูวนเบาๆ จะได้ขจัดชั้นเคลือบผิว ช่วยให้สีชัดขึ้น รัดไม่ค่อยติดการใช้แปรงนะคะ ก็จะใช้นิ้วมือเกลี่ยๆมันใช้ง่ายดีค่ะ ค่อยๆ ลงสีอ่อนนะคะ แล้วก็ไปสีเข้มปิดท้ายด้วยวิงวิง ให้ลุคออกมาที่แบบเบาสบายมาก นี่คือสีที่ต้องการสีที่ตามหาเลยค่ะ คนที่แต่งหน้าไม่เก่งแบบรัดนะคะ สบายใจสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าพกตลับเดียวเอาอยู่ เป็นเจ็ดหลุมที่ใช้งานได้จริง
มีครบจบไม่ต้องพกเยอะนะคะทุกคนพกแค่อันเดียวแบบนี้ everyday look ของรัฐก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งรัฐเป็นคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยเก่งเลย ถ้าเกิดใครที่แต่งหน้าเก่งได้ลุคที่เลิศที่ปังกว่ารัฐแน่นอน